Compact Power Rack รุ่น K2 ใช้เนื้อที่ไม่ถึง 3 ตารางเมตร แต่ครบทุกฟังก์ชัน Free Weight Squat Body Weight CrossFit โครงสร้างแน่นเหล็กหนามากถึง 3 มิล รับน้ำหนักได้มากถึง 250 กิโล สีเคลือบกันรอยมาให้อย่างดี J hook เป็นแบบ safety ล็อกแน่นไม่มีเด้ง ปรับเปลี่ยนสูงต่ำได้มากถึง 30 ระดับ ล่าง กลาง บน Half Rack ยาวแบบพิเศษมากถึง 60 เซน มาพร้อมกับ Pull Up Station ที่ปรับได้ถึง 6 ระดับ ตั้งแต่ 195 เซนจนถึง 225 เซน สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อีกมากมาย ห่วงยิม หรือว่าจะเป็น dip bar Power Rack รุ่น K2 จาก Homefittools จัดเป็นเซ็ตพร้อมม้านั่งและแผ่นน้ำหนักถูกลงอีก โปรตอนนี้จัดส่งฟรีให้ถึงที่ สามารถทดลองสินค้าจริงได้ที่หน้าร้าน เปิดให้บริการทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม